เปิดตัวครั้งแรกในเมืองไทยกับชุดเกียร์ 12 speed จะสวยจะคุ้มขนาดไหนคลิปนี้เดี๋ยวไปดูกันครับ
ถึง5
ขนาด สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จาก LEGO Life Channel ครับผม สำหรับวันนี้เรามีตัวโมเดลใหม่มานำเสนอนะครับตัวนี้
ครับก็จะเป็นตัว
Stealth
Stealth Pro RS กับ รายละเอียดของ ความใหม่ในเรื่องของชุดเกียร์ที่มีอยู่ในเซ็ตของเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นตัวอะไรคุณน็อต
จะเป็นชุดเกียร์ Retrospec 12 speed
2 speed
เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดเลยครับผมตัวนี้
ครับล่าๆเลยที่เราทำออกมามาดูรูปแบบของการพัฒนาของอุปกรณ์เขานะ
เดี๋ยวเขาแรกมาดู
ยังไงดีคุณน็อต
ตัวเฟรมกันก่อน
โอเค รูปแบบของเฟรมก็ยังเป็นโจทย์ของ รูปแบบ Carbon NANO แล้วก็ระบบขึ้นรูปยังใช้ในเรื่องของเทคโนโลยี EPS อยู่
EPS
ความ คุ้มค่าของตัวเฟรมเขาก็มีการันตีอยู่แล้วในชิ้นงาน Carbon ไม่ว่าจะเป็น รูปขนาดของท่องานดีไซน์ต่างๆ Geometry ที่เขาเขียนออกมา ครอบคลุมในความเป็น all round ได้เต็มกราฟเต็มรูปแบบเพราะว่าโจทย์ตัว Stealth เนี่ย ถือว่าเป็นเกณฑ์อยู่ในตัวที่ขายดีมากๆนะคุณออสในความเป็น
โมเดลที่ขายดี
Stealth รูปแบบองศามิติเฟรมทุกอย่างมีการคำนวณแล้วก็พัฒนามาอย่างต่อเนื่องจากทางค่าย TWITTER รวมถึงรายละเอียดในสเปคตัว Stealth ปีใหม่ก็จะอยู่ในเรื่องของไอ้นี้ด้วยคุณออสเรื่องของฐานกะโหลกที่กว้างขึ้น
นี่ก็อัปเกรดขึ้นมา
ก็ ก็จะให้ฐานกะโหลกที่กว้างขึ้นเพื่อเสริมประสิทธิภาพความ stiff ของ จุดเนี้ยในการรับแรงเค้นจากลูกบันไดเนี่ยตรงนี้ได้มากขึ้นกว่าเดิมอีกแล้วก็เป็นรูปแบบของการพัฒนาของระบบลูกปืนด้วย
ครับผม
ก็จะเป็นลูกปืนในรหัสใหม่ที่ใช้กับเจ้าตัว Stealth ก็จะเป็น BB 386ครับความกว้างของฐานกะโหลกที่มากขึ้นเหมือนในรายละเอียดของคลิปตัวกะโหลกที่เราทำไปนะคุณรัฐตัวนี้ก็มี
ขึ้น
support เหมือนกัน รูปแบบเฟรมองศาเฟรมแล้วก็มาดูรายละเอียดของ ไฮไลท์วันนี้
และวันนี้นะครับอย่างที่เห็นนะฮะตัวนี้เป็นตัวชุดเกียร์ตัวใหม่ล่าสุดจาก Retrospec นะครับเป็นชุดเกียร์ 12 speed
ครับที่มีรูปแบบของการดีไซน์ที่สวยงามออกมาเลยนะคุณออสสะดุดตาตั้งแต่แวบแรกที่เราเห็นกัน
ครับผม ใช่ตัวนี้ถือว่าสวยมากครับตัวก้านนี้ก็คือเป็นวัสดุเป็น
ครับ Carbon
Carbon
ซึ่งจริงๆแล้วในเกรดในตระกูลของ shifter เนี่ยรูปแบบที่
ให้ Carbon มา
เป็นเซตก้าน Carbon มาถ้าเป็นหลักๆแล้วจริงๆราคามันสูงคุณออส แต่ตอนนี้เราจะยังไม่แจ้งเรื่องราคานะเดี๋ยวไล่รายละเอียดสเปคทั้งหมดแล้วก็ ค่อยมาสรุปว่าเจ้า Stealth Pro RS เนี่ย
ราคามัน
ราคาสุดจะ Amazing ขนาดไหน
ได้ครับผม
เดี๋ยวมาดูกัน
ตัวนี้อย่างที่บอกนะครับตัวก้านนี้เป็น Carbon พร้อมกับตัว hood นะครับตัวนี้เป็นงานดีไซน์แบบใหม่นะฮะเป็นตัวร่อง texture นะครับ ตัวนี้นะครับทำออกมาได้สวยงามพร้อมกับการใช้งานนี่ก็คือเวลาเรามือเปียกน้ำหรือว่าโดนฝน
เปียกเหงื่ออะไรอย่างเงี้ยก็จะกันลื่นไปในตัวด้วย
ก็ถือเป็นงานดีไซน์ที่มาพร้อมกับการใช้งานได้จริงนะครับอันนี้ผมว่าถือว่าทำออกมาได้โอเคเลย
ครับ
ต่อมา
ตั วเดี๋ยวพี่เพิ่มตัวรูปแบบตัวการทำงานของตัว มือเกียร์ก่อน
ครับผม
แต่ว่ารายละเอียดเจาะลึกถึงทุกขั้นตอนของมันเดี๋ยวเราจะมีคลิปอีกคลิปหนึ่ง ให้ทำความเข้าใจกับระบบ
รีวิวแบบว่าเต็มๆ
คราวนี้มาดูโจทย์คร่าวๆตัว shifter เขารูปแบบการดีไซน์ตัว shifter ก็คืออย่างแรกเลยที่เขาตั้งใจก็คือความสวยงามแล้วก็เรื่องของน้ำหนักที่จะได้จากตัวอุปกรณ์นะครับคุณน็อตแถมสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของราคา
ครับผม
เป็นมิตรภาพกับนักปั่นแน่นอน คราวนี้ตัวรูปแบบเขางานดีไซน์ของเขามาก็คือเป็นรูปแบบของก้านเดียวเลย ทำหน้าที่เป็นเบรกแล้วก็ตัวปรับเปลี่ยนเกียร์ ปรับเปลี่ยนเกียร์ feel จากการทำงานจะคล้ายๆกับของ SRAM ครับก็คือกดลึกจะเป็นการเข้าเกียร์ กดตื้นจะเป็นการลดเกียร์ใน feel การทำงานของเขารูปแบบการทำงานมันจะคล้ายกับ SRAM แต่ความ smooth และก็ระยะ index ของตัวปรับเปลี่ยนเกียร์มันจะได้ feel ของ Shimano ในรูปแบบการทำงานของเขาส่วนตัวฝั่งซ้ายเหมือนกันครับ ตัวฝั่งซ้ายจะเป็นรูปแบบการทำงานที่มี ชัดเจนในเรื่องของจังหวะ trim จังหวะ trim ก็คือตำแหน่งของการผลักยกหลบโซ่แต่รายละเอียดเดี๋ยวเราในคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะทำเพิ่มเติมให้เจาะลึกลงถึงการทำงานของเขาตัวอุปกรณ์2ชิ้นนี้ที่มันจะควบคู่กับตัวตีนผีและก็สับจานในการทำงาน ก็ มันจะชัดเจนในเรื่องของ การทำงานที่ได้ความเสถียรแล้วก็ smooth จากที่ผม test ปรับเปลี่ยนเกียร์เบื้องต้นก่อนเข้ารีวิวเนี่ยรูปแบบก็คืออย่างแรกแหละได้ feel ของการขึ้นเกียร์ฝั่งเนี้ย คือการขึ้นเกียร์น่ะเสียงเขาจะ feel มันจะเหมือนกับพวกสแลม ที่จะเรียกการปรับเปลี่ยนเกียร์
ครับผม
ระบบคล้ายๆกับพวกปืนกลอย่างเงี้ยเหมือนอย่างจังหวะรถครับ จังหวะรถเขา นี่คือเสน่ห์ของพวกมือเกียร์พวกเนี้ย มันจะมีลูกเล่นแฝงแล้วก็มิติของเสียง มาตัว ดูตัว ตีนผีกันคุณน็อต
ตีนผี นี่ก็เป็นไฮไลท์อีกตัวหนึ่งที่อยากนำเสนอนะครับตัวนี้ ตัวตีนผีนะครับตัวนี้ ตัวขา arm นะครับตัวนี้ตัวรางจะเป็น Carbon ให้ตัว Carbon มาเลยนะครับถือว่าทำออกมาได้สวยงาม
ครับนะฮะ
ยังไม่หมดนะครับตัวนี้ตัว
ลูกกิ้ง
ลูกกิ้งนะครับ ยังเป็นเซรามิกแบริ่งด้วยนะฮะตัวนี้ให้เซรามิกมาเลยดูจากความลื่นนะครับ นี่ครับสองตัว
ก็ไม่ต้องไปอัปเกรดเลยก็จะได้มิติความไหลลื่นของโซ่การเดินทางของโซ่ที่
ถือว่า
smooth มาพร้อมกับอุปกรณ์
ที่แบบว่าติดตั้งมาให้เลย
ครับติดตั้งมาให้เลย
ก็ถือว่าจัดเต็มเรื่องความคุ้มค่ากับสเปคที่ให้มาครับตัวนี้
ครับ
ยัง
มันได้ทั้งความสวยงามนะคุณออสนะมันได้ทั้งความสวยงามแล้วก็น้ำหนักที่เบาใช่ไหมคุณออสฟิล์มจับได้น้ำหนักเบา
ขึ้นครับ ตัวนี้เบาแล้วก็ งานที่ทำออกมาถือว่าแข็งแรงสวยงามนะครับตัวนี้ ลองดูนะครับใครได้ลองใช้ดูเดี๋ยวจะมีคลิปการ test ชุดเกียร์ให้ดู
การทำงานของระบบเกียร์ในความเป็น 12 speed ว่ามันมีความต่างหรือว่าลูกเล่นอะไรบ้าง
ครับผม ต่อมาเป็นตัวเฟืองครับตัวนี้ตัวเฟืองนะครับตัวนี้จะเป็นเฟืองสีอโนไดซ์สวยงามเลยครับตัวนี้ทำออกมาได้ match เข้ากับชุดเกียร์ที่เป็นโทนสีดำเนาะ
ครับก็จะขนาดสเปคที่ได้มาเป็น 11-30 ป่ะคุณน็อต
ตัวนี้เป็น 30ครับผมก็เน้นขึ้นเขาได้
ครับเป็น โจทย์คร่าวๆผมทิ้งไว้ให้ก่อนก็คือมันจะเป็นเฟือง ที่จะตอบโจทย์กับคนปั่นได้มากขึ้นอีก
นักปั่นทวินหา
ครับแล้วก็เป็นเฟืองที่รวมอยู่ทั้งเฟือง racing และ all round รวมอยู่ในชุดเดียวกัน
ครับผม
เดี๋ยวเราค่อยลงรายละเอียดกับตรงนั้นอีกทีหนึ่งครับ
เราติดตามคลิปหน้าครับผมต่อมาตัวโซ่
มาดูตัว นะฮะ
ตัวนี้เป็นของSUMC นะครับ12 speed ตอนนี้ก็ให้เป็นสีดำ ขับสวยงามแบบว่าดำดุนะครับตัวนี้พร้อมกับตัว shifter
ตัวสับจานครับ
สับจาน
สับจานแล้วก็สับจานก็จะเป็นของค่าย
ตัวสับจานตัวนี้
Retrospec มาในตัวอยู่แล้วที่มันจะเขาตั้งใจพัฒนาแล้วก็สร้างมาให้ใช้งานง่ายกับระบบ การทำงานจริงๆของพวกเสือหมอบเดี๋ยวเราค่อยเพิ่มรายละเอียดก็มาดูสเปคจานคุณน็อต
จานตัวนี้เป็นของ Retrospec นะครับจะเป็นอลูมิเนียม 7075 นะฮะตัวนี้ถือว่าให้แก่สูงมาเลยตัววัสดุ พร้อมกับตัวขนาดฟันนะครับจะอยู่ที่ 34/50 ฟันตัวนี้ก็เป็นไซส์มาตรฐาน
เป็นจาน compact ที่ติดรถกับติดรถ complete เป็นหลักๆมาอยู่แล้ว มาดูรายละเอียดของตัวล้อกันดีกว่าคุณน็อตตามสเปคเขาก็คือล้อของค่าย Retrospec การันตีเรื่อง
Retrospec
ความคงทนแล้วก็ความไหลลื่นของล้อ
ความลื่น นี่ครับ
ก็ยังเป็นโจทย์ของแบริ่งหน้าหลัง หน้า2ก็หลังอีก4 พร้อมมิติเสียงของโม่
นี่ครับผม
ที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็คงความพอไว้ ในความเป็นล้อค่ายนี้
ก็ถือว่าทำออกมาได้ลื่นไหลมากครับตัวนี้
ชุดนี้ก็จะมาเป็น frame set ในระบบของดิสเบรกนะคุณออส
ครับตัวนี้
ระบบดิสเบรกก็ยังเป็นตัว ดิสน้ำมันที่ใช้ระบบของน้ำมันไอ้ mineral oil ในการ <coughs> ทำให้ระบบ ของเบรกมีประสิทธิภาพมากขึ้นชดเชยในเรื่องของ <coughs> ความร้อนที่มันจะเกิดขึ้นในห้องเครื่องนี้ได้ดีกว่าแล้วก็ รูปแบบยังเป็นใช้ระบบสลิงดึง เพื่อที่จะให้ตัวปั๊มมันใช้ทำงานควบคู่กับ shifter ได้หลากหลายขึ้น
ปรับเปลี่ยนได้ง่าย
ครับแต่รูปแบบการทำงานของ feel ตัวปั๊มเนี่ยมันก็ยังเป็นการผลักลูกสูบทั้งสองข้าง ในการบีบจับกับผ้ากับในการบีบจับของผ้าที่จับกับใบดิสเพราะฉะนั้นความเสถียรของตรงนี้ก็ยังเป็น ระบบดิสเบรกที่ มี feel คล้ายๆกับตัวดิสเบรกเต็มระบบอยู่แล้วก็จะมาได้เรื่องของน้ำหนักที่เบาขึ้น
ทำงานได้ไม่ต่างกัน ครับผม
แล้วก็การดีไซน์ของตัวชิ้นงานก็จะเป็นงาน CNC นะคุณออส
ตัวนี้สวยงามมาเลยครับ CNC พร้อมน็อตไทเทเนียมด้วย
ครับ แล้วก็ประกบกับใบดิสที่เป็นชุดแต่งที่ให้มา
ตัวใบดิส ตัวนี้ก็เป็นชุดแต่งแบบใบดิส2ชั้นนะครับพร้อมกับตัวแกนตัวนี้อย่างที่บอกเป็นตัวดิสเบรกตัวแกนที่ให้มา
ครับ แกนก็จะเป็นขนาด
12 มิล
12 มิลทั้งหน้าทั้งหลัง ก็ปัจจัยหลักๆกับระบบดิสเบรกเนาะถ้าเป็นแกนสอดแกนใหญ่เนี่ยก็จะได้ความ เสถียรในเรื่องของเวลาถอดใส่ล้อ การเอียงของล้อก็จะไม่มีปัญหาไปกระทบเรื่องของ
การใส่ใบดิส
การใส่ใบดิสที่มีการอาจจะใส่ไม่ตรงอย่างเงี้ยตัวแกนพวกนี้ก็จะมากำกับรายละเอียดพวกนี้ด้วย
ครับ เพิ่มความแข็งแรงเข้าไปด้วย
ครับ
แล้วก็
มาดู
มาดูไฮไลท์ก็คือเรื่องราคากันบ้าง ว่าเจ้าตัวนี้
ที่เปิดตัวกับชุดเกียร์ที่เป็น 12 speed พร้อมกับวัสดุที่มีชิ้นงานในความเป็น Carbon
Carbon นะครับ
ที่เข้ามาผสมผสานอยู่ในตัวอุปกรณ์เขาเนี่ย ซึ่งจริงๆราคาถ้าพูดถึงตัวความเป็นชุดขับถ้าเป็นระบบที่มีเกี่ยวเนื่องกับพวกก้านต่างๆที่เป็น Carbon เข้ามานะคุณออสราคาในตลาดมันจะอยู่ในเกณฑ์ที่สูงมาก จากตัวอุปกรณ์คราวนี้จากตัว ที่เราจะเปิดตัวเนี่ยเป็นที่แรกอะเนาะ
ครับผม
ตัวระบบ 12 speed พร้อมกับ ความ smooth ความแม่นยำในตัวอุปกรณ์เขาที่ผม test เบื้องต้นมา
อ่าฮะ
ผมว่า คุณออสแจ้งราคาดีกว่าจะ Amazing กันขนาดไหน
สำหรับราคานะครับผมราคาของเจ้าตัวนี้อยู่ที่ 21,900 บาทเท่านั้นครับ มาพร้อมกับเขาเรียกว่าราคา Amazing จริงๆตัวนี้
ครับ
ด้วยที่เป็นตัวเฟรมนี่คือเป็น Full Carbon ทั้งตะเกียบทั้งหลักอานแล้วก็ตัวชุดเกียร์เป็น นวัตกรรมใหม่ 12 speed เนาะ
พร้อมกับ ไอตัวเฟรมมันมีประกันอยู่แล้วในข้อมูลเก่าแต่ชุดเกียร์ก็จะมีประกันอีก
ครับ 1 ปีเถอะ
1 ปี ในความเป็น Retrospec ที่อยากนำเสนออยากไป เพิ่มเติมของรูปแบบของการได้สัมผัส feel จักรยานแต่ราคามันจับต้องได้
ครับผมตัวนี้ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอยากให้คนได้ใช้กันเยอะๆ
ครับ
สำหรับ
จะตอบหลายๆโจทย์นะคุณน็อตบางทีรายละเอียดการผูกขาดเรื่องของราคาบางทีมันก็ มากสูงเพดานมันสูงเกินไปอยากเนี่ยตัวนี้เราเปิดตัวมาเนี่ยอยากให้คนไทย
ลองใช้กัน
ได้ใช้ได้ลองใช้กันในรูปแบบเพราะว่าตัว Retrospec เนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ว่าเป็นอุปกรณ์เพิ่งใหม่นะคุณน็อต
ครับผม
ทางโรงงานเขาก็มีการต่อเนื่องของการพัฒนาของเขามาเรื่อยๆ
ทำมาหลายปีแล้ว
รูปแบบของตัว Twitter ที่ใช้กับชุดเกียร์ Retrospec ที่ผ่านๆมาก็อยู่ในเกณฑ์อยู่แล้วครับ
ในเกณฑ์ดีครับผม
ก็ได้รับการตอบรับ อย่างท่วมท้นเลยดีกว่า
อ่า
นะในสเปคส่วนตัวนี้มันคือการเพิ่มความใหม่ขึ้นมาอีกในความเป็น 12 speed ส่วนรายละเอียดนะเดี๋ยวเราจะทำอีกคลิปหนึ่งให้เห็นการทำงานของตัว สับจานที่มีอยู่หลายๆฟังก์ชันที่ซ้อนอยู่ในตัว
ครับผม
shifter ตัวตีนผีหรือว่าระบบของการจัดเรียงใบเฟืองเดี๋ยวเราจะเพิ่มคลิปนั้นให้ ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาดูโจทย์คร่าวๆรวมๆของความเป็น
ของ
Complete Bike จาก แบรนด์ Twitter ของเราว่าให้และตอบโจทย์กับความคุ้มค่ากับ ผู้ใช้มากขนาดไหน
ใช่ครับ เรื่องราคา
กับสเปคราคา
1,900 บาท
21,900 บาท พร้อมปั่นได้เลยนะคุณออส
ตัวนี้ก็อย่างที่ <coughs> กล่าวไปนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าราคานี้สุดคุ้มมาก แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ได้เคยลองใช้เจ้า Stealth อาจจะเป็นตัวชุดเกียร์ 105 หรือว่ารุ่นอื่นๆนะฮะก็สามารถมาคอมเมนต์
ครับ
แลกเปลี่ยนว่าองศาเฟรมตัวนี้ปั่นดีขนาดไหนทำไมคนถึงแบบนิยม
นิยมมากเจ้าตัว
ตอบ
Stealth แล้วก็ feel ของอันนี้ด้วยคุณออส feel ของชุดเกียร์ Retrospec
สเปค
ที่ปล่อยออกไปในรุ่นอื่นด้วย
ครับผมตัว 11 speed
ครับ
ตัวนี้ก็
เราจะได้เป็นข้อมูลเนาะมาแลกเปลี่ยนกันแล้วก็นำไปพัฒนา
เปลี่ยนกัน
ให้มันเป็นทิศทางที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆตามคอนเซปต์เขาแล้วก็เป็น ราคาที่อยากให้คนไทยได้ใช้
ครับผมตัวนี้ได้ลองสัมผัสกันดูสำหรับน้ำหนักนะครับน้ำหนักของเจ้าตัวนี้ก็ถือว่า Amazing อีกเหมือนกัน น้ำหนักอยู่ที่ 8.9 กิโลบวกลบนิดหน่อย
ครับ
อันนี้ชั่งจากไซส์ 45ใช่ตัวนี้
กับรถดิสเบรกนะคุณน็อต
ด้วย
มีกี่สีคุณน็อต
สีตัวนี้มีทั้งหมด4สีครับก็จะมีที่เห็นก็คือจะเป็นสีแดงตัวนี้สวยงามเลย จะมีสีแดงมีสีดำมีสี ดำแดงแล้วก็สีเทาสีเทานี่ก็เป็นสีที่ลูกค้าชอบมากคือเป็นสีที่แบบว่า
ถามมันจะดูคลาสสิกดูได้นานๆนะมันจะมี
สวยงาม ครับผม
ความหรูหราของตัวสีอะค่อนข้างคนถามหาเยอะ
ใช่ สำหรับใครที่สนใจนะครับกับเจ้าตัวนี้ก็สามารถติดต่อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของ Twitter ได้ทั่วประเทศเลย
ครับผม
สำหรับวันนี้แล้วก็ ครบถ้วน
ครับ
กับสเปค
อีกหนึ่งเรื่องคุณน็อตที่เขาฝากมาเป็นการคืนกำไรให้ลูกค้าใช่ไหมเขามีกำชับมาแล้วก็เขาเรียกว่าชดเชยในช่วงรอยต่อที่ลูกค้ารอสินค้าจากเรานานคุณน็อตมันคือ
อ๋อ ตัวนี้ เราของนาน ตัวนี้ก็คือเราอัปเกรดตัวกะโหลกนะครับเป็นเซรามิกแบริ่งเลยนะฮะอันนี้คือเขาเรียกว่าให้ฟรีไปเลย
ฮะ
ปกติ
ในสเปคนี้ในรุ่นนี้ให้กะโหลกที่เป็นเซรามิกมาพร้อมเรียบร้อยเลย
แบริ่ง
โอ้ราคานะคุณน็อต
ปกติก็อยู่ที่ไหนประมาณพัน
ราคาก็มันมีหลายเกรดนะตัวลูกปืนเซรามิกแต่ว่า feel มันต่างจากพวก แบริ่งธรรมดาอยู่แล้ว
อืม
เนี่ยครับความคุ้มค่า รถพัฒนาออกมาพยายามทำให้มันตอบโจทย์ของผู้บริโภคของผู้ใช้มากที่สุด
อยากให้อะไร
คือคอนเซปต์เขาเลย ก็คลิปนี้ฝากไว้ รายละเอียดประมาณนี้ก่อนนะคุณน็อตเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทำเจาะลึกในเรื่องของชุดเกียร์
นี่ก่อน ทำเจาะลึก
Retrospec 12 Speed เดี๋ยวไปทำการบ้านกันก่อน แล้วจะได้มาอัปเดตให้
ได้ดูได้ชมกัน
ได้ดูได้ชมกันวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ